มีไผเคยสงสัยบ่น้อชีวิตชาวสวนผลไม้ในญี่ปุ่นถ้าเข้าหน้าหนาวแล้วมีเวียกมีงานหยังเฮ็ดแหน่ มามามื้อนี้สิมาเล่าให้ฟังเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สะใภ้อีสานแห่งดินแดนผักผลไม้ญี่ปุ่นมาแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาพร้อมกับบรรยากาศสีขาวๆของหิมะที่ตกลงมาปกคลุมไปทั่วเลยค่ะ ทั้งต้นไม้ถนนหนทางเต็มไปหมดมีแต่หิมะปกคลุมไปหมดเนาะ ได้บรรยากาศงามไปอีกแบบนึงเนาะ อยู่ไทยก็บ่เคยเห็นหิมะก็ได้มาเห็นหิมะอยู่ในญี่ปุ่นนี่แหละเด้อ ตอนแรกอะสิเห็นแต่ความงามของหิมะเนาะ แต่พอมาใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นนี่ก็สิเห็นความลำบากแหละเด้อ บัดนี้ มามาสิมาเล่าสิมาเล่าให้ฟัง สำหรับหน้าหนาวเนาะ ถ้าถามว่างานในสวนเฮ็ดงานหยังแหน่ก็สิบอกได้เลยว่าบ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะเด้อ งานในสวนบ่มีหยังเฮ็ดค่ะ แต่สิได้มาเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ งานแบบนี้ <laughs> มาตักหิมะตอนหิมะตกนี่ค่ะ เพราะว่าถ้ามันตกหลายตกหนาบ่มีทางย่างบ่มีทางรถผ่านบ่ได้ก็สิลำบาก เราก็ต้องมาตักหิมะออกค่ะ ทั้งกลางเว็นถ้ามันมื้อใดตกหลายหลายนี่มาแล้วสองสามชั่วโมงได้ออกมาตักเทื่อนึง ตักตรงทางที่เราไว้ใช้ย่างเนาะค่ะ แล้วก็ตรงที่เราสิเอารถออก แต่ว่าถ้าตามถนนหนทางเส้นใหญ่ๆเส้นหลักๆที่มีรถขับผ่านไปผ่านมาก็เราบ่ต้องไปกวาดค่ะ เดี๋ยวมันสิมีรถทางการรถของอำเภอเพิ่นมากวาดหิมะออกให้เรานะคะ เราสิรับผิดชอบเฉพาะพื้นที่ของเจ้าของนะคะ แล้วก็พื้นที่ทางย่าง ทางสำหรับย่างเผื่อเด็กน้อยเพิ่นย่างผ่านไปผ่านมาไปโรงเรียนเราก็สิได้เคลียร์ไว้ให้นะคะ แต่ละเรือนเพิ่นก็สิออกมาช่วยกันนะคะ ตอนแรกสะใภ้ดีใจดีใจ พอสิเข้าช่วงหน้าหนาวแล้ว โอ้ย สิบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ในสวน เพิ่นว่าสิได้ว่างๆนอนสบายๆแล้วเพิ่นว่า ที่ไหนได้บัดตอนหิมะตกหลายๆได้มานั่งกวาดหิมะ สามชั่วโมงเทื่อนึงกวาดหิมะก็บ่แม่นงานเบาๆเด้อ มันก็หนักอยู่เดะหิมะ <laughs> ทั้งหนักทั้งหนาว กวาดไปลากไปช่วงใดหิมะตกหลายๆก็สิเมื่อยแน่นะคะ และก็สิเมื่อยเป็นพิเศษคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณสิบก็ว่าไปพี่น้องเอ้ย ถ้ามื้อใดเด้อหิมะมันตกหนักทั้งกลางเว็นและก็กลางคืน เราก็สิได้ออกมาตักหิมะทั้งตอนกลางคืนแบบนี้ก่อนนอนเพิ่นว่าขอปิดท้ายอีกรอบนึง ป๊าด ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มแล้ว ได้มาตักมากวาดหิมะออกเพิ่นว่า มื้ออื่นเช้าเพราะว่าต้องมีงานออกไปเฮ็ดแต่เช้านะคะ เพิ่นก็เลยต้องมาแบ่งเบาว่าถ้าบ่กวาดตอนนี้ มื้ออื่นเช้านี้ อู้ย แฮ่งสิหนาวนะคะ แล้วก็สิหนาอีก แล้วก็สิใช้เวลาหลายอีก เพราะว่าเราต้องออกไปทำงานแต่เช้าพร้อม เพราะฉะนั้นก่อนนอนคืนนี้ต้องมาตักหิมะก่อน โอ้ย ความลำบากของการมีหิมะ นอกจากความงาม ความงามเป็นเท่าใด ความลำบากก็เป็นเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เว้าไปแล้วก็เว้าไป ก้มหน้าต่อไปตักหิมะต่อไปค่ะ <laughs> สำหรับแม่นไผอยากมาเที่ยวญี่ปุ่นช่วงหน้าหนาว อยากเห็นหิมะขาวๆ นุ่มๆ ฟูๆ แบบนี้ ให้มาช่วงเดือนมกราเดือนกุมภาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จังหวัดนากาโนะเป็นจังหวัดหนึ่งที่สะใภ้ขอแนะนำให้ทุกคนลองมาเที่ยวมาชมเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มายามใดงามยามนั้น มาตอนใดแซ่บตอนนั้น เพราะว่ามีผลไม้สดๆจากสวนสะใภ้รอต้อนรับทุกคนอยู่เด้อค่ะเด้อ ส่วนตอนนี้แม่นไผถามว่ามีผลไม้หยังแหน่บอกได้คำเดียวว่ามีน้ำแอปเปิลสดๆจากสวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หวานธรรมชาติบ่มีการเติมน้ำตาลใดๆแม่นไผอยากชิมก็ทักมาเด้อค่ะเด้อสะใภ้อีสานแห่งดินแดนผักผลไม้ญี่ปุ่นค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปพร้อมกับบรรยากาศหิมะขาวๆ นุ่มๆ ฟูๆ กลางป่าเขาแบบนี้นะคะเด้อ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ